เส้นเล็กหมูน้ำตก มีหมูชิ้น มีตับ มีลูกชิ้น ไหนขอชิมน้ำหน่อย น้ำออกหวาน เผ็ดนิดนิด มีออกเปรี้ยวนิดๆด้วย เส้น โอ้ เป็นก้อนเลย ถ้ากินที่ร้านมันจะไม่เป็นก้อนอย่างนี้นะเนี่ย ซื้อกลับมากินบ้าน หกแล้ว กิน ชิ้นเด้ง หมูชิ้น โอ้นี่ไงมีพริกด้วยเขาใส่พริกน้ำส้มมาให้แล้วแน่ๆเลยมันเลยออกเปรี้ยว เขามีใบโหระพากับ ผักบุ้งไม่ใช่ผักบุ้งถั่วงอกดิบมาให้ด้วย ใส่เข้าไป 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 โอ้โหใช้ตะเกียบเป็นส้อมเลยกู ใบมันใหญ่ไปหน่อย กินข้าวกับ น้ำซุปอีแจงเลยใบโหระพากับ น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย สุดท้ายตะเกียบก็ใช้ไม่ได้ <laughs> มา หมู อร่อย